ยี่สิบ ธันวาคม ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแล้วที่คุณทักษิณชินวัตรนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ
ครับ
ทีนี้พอครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเนี่ย ถ้าคุณทักษิณจะต้องรักษาต่อ มันต้องมีความเห็นของแพทย์
อืม
เสนอไปที่ผบ.เรือนจำเสนอต่ออธิบดีกรมราชทัณฑ์ให้อนุมัติต่อไป
ครับ
วันนี้มีความเคลื่อนไหวจากทางโฆษกโรงพยาบาลตำรวจนะคะ พันตำรวจเอกหญิงสิริกุลศรีสง่า ออกมาแถลงบอกว่า ทักคุณทักษิณยังรักษาตัวอยู่ที่ชั้น สิบสี่ ของโรงพยาบาลตำรวจ
ครับ
แต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดการรักษาหรือว่าอาการได้ เพราะมันเป็นข้อมูลส่วนตัวของผู้ป่วยค่ะ เรื่องของมาตรการดูแลความปลอดภัยยังคงเป็นไปตามปกติตามมาตรฐานของโรงพยาบาลตำรวจ ดำเนินการร่วมกับกรมราชทัณฑ์มาโดยตลอด ไม่มีอะไรต้องเตรียมการเป็นพิเศษ
อืม
ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่ถูกพูดถึงเรื่องของคุณทักษิณก็คือเรื่องเกณฑ์คุมขังนอกเรือนจำ
ครับ
ระเบียบใหม่ของราชทัณฑ์ที่ออกมา วันนี้คุณสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีตอบคำถามนักข่าวที่สภาเนี่ยค่ะ บอกว่า คุณทักษิณเนี่ยเข้าเกณฑ์นะคะ เพราะว่าเท่าที่ดูคือมีโทษไม่เกิน
อา
สี่ ปี
ครับ
ไม่ใช่บุคคลที่อยู่ในข่ายสิ่งที่น่ากลัวของสังคม แต่เป็นโทษในลักษณะที่ไม่ได้เป็นภัยต่อสังคม จึงสามารถอยู่ในที่คุมขังได้ ยืนยันว่าระเบียบนี้ไม่ได้เอื้อผลประโยชน์ให้ใครคนใดคนหนึ่งค่ะ
ที่จะได้รับการพิจารณาคือโทษ ที่น้อยกว่าสี่ปีเนี่ย ก็มีหมื่นกว่าคนนะครับหมื่นกว่าคนไม่ใช่เฉพาะตรงนี้แต่มันเป็นเหตุการณ์ที่มาพ้องต้องกันและก็เป็นโอกาสโชคดีที่ได้เอาเคสนี้มาอธิบายสาธารณะแต่ไม่ได้ทำเพื่อเฉพาะหรือเป็นการเอื้อประโยชน์โดยเฉพาะ
จริงๆนักข่าวเนี่ยพยายามถามนะคะอยากรู้ว่าอาการป่วยของคุณทักษิณหนักแค่ไหนหรือว่ายังไงต้องนอนโรงพยาบาลต่อไหมคุณสมศักดิ์บอกว่าการรักษาตัวที่โรงพยาบาลของคุณทักษิณกว่า
ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเนี่ยอยู่ในความเห็นของแพทย์ แล้วก็เป็นอำนาจของกระทรวงยุติธรรม ท่านบอกเป็นเรื่องธรรมดานะเพราะจริงๆมีอีกเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะคะมันไม่ใช่แค่คนสองคนในอดีตก็มีมามากแต่ไม่ได้ออกมาเปิดเผย
ครับ อา ครับ
นักข่าวก็เลยถามไปอีกว่าเอ๊ะตอนที่เราเห็นคุณทักษิณอยู่เมืองนอกอ่ะ
อา ใช่
ท่านก็ดูแข็งแรงดี
ครับ
มีไปโพสต์ตรวจสุขภาพบอกยังฟิตอยู่แข็งแรงดีแต่ทำไมพอกลับไทยปุ๊บป่วยหนักทันที
ใช่ เออ
คุณสมศักดิ์ย้อนถามนักข่าวกลับมาเลยนะคะบอกลองไปนอนในเรือนจำสักวันสองวันดูสิ
อุ๊ย
คุณจะรู้ว่ามันเครียดมากแล้วสำหรับคุณทักษิณน่ะคนอายุเยอะขนาดนี้แล้วอ่ะมันเครียดง่ายแล้วก็นำไปสู่อาการเจ็บป่วยหนักได้ค่ะ
จำจองจำนะน้องลงไปสักสองวันสามวันอ่ะมันชีวิตมันเครียดนะคนอ่ะมันเครียดเราเราเสียอิสรภาพหรือในสิ่งต่างๆที่เราเคยมีอยู่เนี่ยเราเราเข้าไปนอนสักคืนสองคืนนอนไม่หลับสามวันไม่หลับ คนอายุมากเนี่ยความดันขึ้นป่วยนะครับ มันเป็นความเสี่ยงมากเหลือเกินที่ผบ.เรือนจำหรืออธิบดีจะเอากักขังไว้ในสิ่งที่ตนดูแลทุกคนก็อยากจะทำให้ตัวเองปลอดภัย เมื่อเห็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเหล่านั้นมันมีเหตุมีผลแล้วก็ต้องส่งต่อไปเพื่อให้ความปลอดภัยของผู้ต้องขังเนี่ยดีที่สุดมันเป็น
เอ๊ะแต่ตอนคุณทักษิณกลับมาเนี่ย
ครับ
ยังไม่ได้เข้าเรือนจำเนอะ
คือเข้าไปแล้ว แต่ยังไม่ได้นอน เพราะคืนนั้นคืนแรกที่จะต้องนอนเรือนจำเนี่ยป่วยกระทันหัน
อืม
คุณผู้ชมลองดูภาพนี้นะฮะ
อันนี้คือตอนที่
หลายคนคือตั้งข้อสังเกตตอนที่มาถึงเมืองไทย
ค่ะ
ดูภายนอกเนี่ยแข็งแรงดี
อืม
ดูยังมีรอยยิ้มด้วยซ้ำไปตอนที่โบกมือทักทายแฟนคลับ หรือว่านักการเมืองที่มาต้อนรับ
ค่ะ
ปรากฏคืนนี้ครับ พอมาถึงเมืองไทยปุ๊บเอาเข้าเรือนจำก็จริงแต่ไม่ได้นอนเรือนจำนะ ภายในคืนนั้นเนี่ยรีบนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลตำรวจทันที นั่นหมายความว่ายังไม่ได้นอนสักกะคืนด้วยซ้ำ
ใช่เรื่องของอาการของคุณทักษิณเนี่ยวันนี้นายสหการเพชรนรินทร์รักษาราชการแทนอธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยออกมาว่ายังไม่ได้รับข้อมูลเรื่องอาการคุณทักษิณ
ครับ
ยังอยู่ระหว่างความออรอความเห็นจากแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจก็จะพิจารณาต่ออีกทีนะคะว่าจะรักษาตัวต่อหรือจะส่งกลับเรือนจำ
ครับ
ยังตอบไม่ได้ชัดว่าจะครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันเมื่อไหร่อ้าว
อืม ยังไง ไม่ได้นับเหรอ
ทำไมอ่ะนับยัง
เรานับไม่ตรงกันหรือยังไงฮะ
แต่เรานับมาแล้วว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันวันนี้นะ
อ่าใช่
ส่วนนายทักษิณจะเข้าเงื่อนไขให้คุมขังนอกเรือนจำหรือไม่เป็นเรื่องของคณะทำงานเรือนจำค่ะจะพิจารณาเสนอรายชื่อขึ้นมา ในขณะเดียวกันวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวจากคุณวัชระเพชรทองคุณผู้ชมจำได้ไหมคะอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยส่งหนังสือไปถึงพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมเลยบอกขอให้ระงับยับยั้งการที่จะส่งตัวนายทักษิณไปคุมขังนอกเรือนจำอยากให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนลงโทษข้าราชการของกรมราชทัณฑ์โอ้โหไล่ไปเลยนะคะอธิบดีกรมราชทัณฑ์ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษเจ้าพนักงานทะเบียนเรือนจำในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดในขณะที่อีกด้านหนึ่งค่ะกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยก็ไปยื่นหนังสือถึงคณะกรรมาธิการของวุฒิสภาสองคณะคือนี่บรรยากาศไปยื่นหนังสือกรรมาธิการสาธารณสุขแล้วก็กรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพเรียกร้องขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
ครับ อืม
คุณทักษิณป่วยจริงไหมนอนอยู่โรงพยาบาลจริงไหมและอาการหนักแค่ไหนค่ะ